สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่เอฟ
นั่งผัดพะโล้มักโล
ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ
แม่มันกี่ร้อยมันหมด
ตอนนี้นะคะหญ้าเรายังไม่หมดนะคะเอ้ยเอ้ยปุ่นปุ่นเจียดเจียดเจียด
แต่ว่าบ่มีกล้วยเนาะกล้วยหลายเนี่ยมึงน่ะผัดมา
นั่นนั่นลักกี้ถอยลูกถอยถอยลักกี้ถอย
ไปไป
เฉียดแล้วเฉียดแล้วเฉียดแล้ว
ไป เนื้อหมูมันบ่ดิ
ดูนะคะ
เอ็นวะ
ตีกันแล้วพี่กับน้อง
เอาเล็กไปแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับพ่อ มามาปิดวงวันนี้มาปิดวงอันนี้
หุย หุย หนึ่งสองสาม อึด อึด มวยคู่เอกนะครับมวยคู่เอก
ของเริ่มเยอะแยะเลย อะไรหญิงพร
นั่น
เต้นจนหิวข้าวเหรอคะ
ถ้าเป็นอันจะสู่น้องไม่ได้ละกำกินหวาน
เต้นจะพองยุบบ่
หุ่นหุยหุยเฉียดแห้งหุ่นเฉียดแห้ง เอา นี่โตเก่งๆเลยพุ่นเอา มิ่งกับพ่อมิ่ง เหลืออยู่ตะโตผูค่ะนี่
ยังดอกไม่ยังอีกกระดาษ
ดูนะคะชายมิ่งก็อยากกลับบ้านแล้วนะคะแต่ยังไม่ทันได้กลับ ต่างคนต่างไม่ทันได้กลับนะคะนี่ ดูดู เลิศ หยุด พญายเติง เออเออพญายเติงหยุดเออ เออ
บ่ได้โทรศัพท์ไปจะเครื่อง
อืมอืม
ที่โทรมาน่ะโทรศัพท์ลูก
ดูนะคะ เฮ้ยคุณมิ่งก็อยากกลับบ้าน เพิ่นเพิ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คึกแล้วกันหมดแล้วนี่แต่ละเชือกคึกกันใหญ่เลยคุณ ดูนะคะมิ่งก็คึก เลิฟก็คึก เลิศลักก็คึก ตกมันกันใหญ่เลยนุ่นคุณ มิ่งก็มิ่งก็ตกมันด้วยนะคะนุ่น นี่ นี่ ดูนะคะ เล่นกันใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานอนนอนตีกันแล้วเอานอน นอนนอน นอนลง เอาเมลงเมลงเมลงท่านไหนกลับบ้านดอกรอพี่มิ่งรอน้องมิ่งกลับบ้านก่อน ลักกี้ก็มารอรับพี่นะคะนี่ นี่เออโอ้โอ้ นี่นะคะ เล่นกันใหญ่เลยเขาเคยเล่นตอน มาค่ำนะคะนี่ ดูนะคะปลาจะส่งพี่ลีกลับบ้านนะคะนี่พี่ลีจะกลับบ้านวันนี้นะคะนี่
ใส่เลย แล้วสองอันตี บอกตัวใหญ่ใส่ก่อนเธอ
โอ้โห
เอาใส่ได้ใส่ได้อยู่แล้ว
พอดีพอดีเอาเกลือลงเอาน้ำแข็งลง
มันปิดได้บ่ล่ะเดี๋ยวมันปิดได้บ่
เราออกอันนึงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันปิดได้บ่
เบาออกเอาได้
ได้บ่
ได้
ได้แต่แต่พี่น้ำเรามาปลาสมปลามาต่างหาหกถุง
เดี๋ยวเอาเอาเอาแข็งโป๊ะเลย
อยู่มันมีหูมันอยู่
แข็งโป๊ะเลยเทใส่รูปยัง
นี่นะคะ
มัน มันแข็งคู่บาเขาใส่เกลือมึงมาจับมึงนะเป็นหยัง
แข็งแล้วนั่นละเคาะคือเก่าตัว เคาะเอาสิก็ได้
เจ้าบ่ต้องเฮ็ดตาเจ๊งให้ตาเติง
เอา
เออเอา
เออเอา
โอ้โง่ละวัวฉลาดเนาะ
เออ
โอ้ล่ะเถียงกันล่ะค่ะบัดหานี่เอา
เกียร์ใส่ว่าบัดนี้
เที่ยวอ่ะ
เกียร์ว่ามันได้จับแล้วเนาะคนนึงบ่ได้จับเนาะแค่เคาะนี่ให้ชื่อ
เออนั่นอย่าเถียงกัน
ตีบักเตี้ยมึงเนี่ยกูจะตีบักเตี้ยมึง
นั่นนั่น
มันบ่ยอมรับจักเทื่อน่ะนะ
รักคนใดไม่ยอมรับอ่ะ
ดูนะคะ
ที่เราเห็นว่าเวลาเขาเทให้ได้แล้วยังผิดอีกเลย
โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบมันจะแตกของเมลี่มันหักกองโฟมบ่ได้อยู่นี่
เสียมันจะแตกมันจะแตก
ปิดเลย เกียร์ก็ว่าปิดฝาได้ไหม
อุ้ยมันไปเอามาจากไหนเอามานี่อย่ามาเล่น
เกียร์ก็ว่าห้ามปิดฝาได้
ใส่ไฟใส่
ปลานะคะเป็นปลาแล้วก็เป็นหอย
ถาบ้านทลาดก่อนใส่ไฟถาบ้านทลาด
ใส่ไว้ถาก่อนได้ถ่ายคลิปก่อนถาบ้านทลาดก่อนพี่หมุนเอ้ยหาได้กินให้เพิ่นกินเนี่ยมันล้มล้มแดดล้มล้มตกแล้ว
ประเทศมาพัดละ
พี่หมุนขาจะเป็นเจ้าภาพแดดร่มล้มตกแล้วพี่หมุนเอ้ย เออเฮ้ยเฮ้ย
ถือ
พุ่นพุ่นอยากกลับบ้านละพุ่นเห็นพี่ฝ่ากลับบ้านค่ะนี่ พุ่น น้องมิ่งก็ยังไม่ทันได้กลับนะคะนี่
เรา
น้องมิ่งก็ยังไม่ทันได้กลับ
ทางแห้ง
เออน้องมิ่ง มีความสุขนะคะได้อยู่กับพี่ๆ โอ้โห เด็กน้อยเก่งมากนะคะเด็กน้อยชายมิ่ง
เปียกยังบ่ติดนะ
นี่ ร่วมด้วยช่วยกัน
เดี๋ยวแม่ได้ก่อนได้ของก่อนเลย
เลิศเลยเลิศ ถอยลูกถอย เอ้ยเราก็เอาเราก็อันเอากำลังใจช่วยกันนี่เรา ติดนี้นะคะปลา ปลานั่งบ่ ปลาแม่น้ำมูลนะคะปลาแม่น้ำมูล
คนหลายหลายจะเข้าหลายหลายคน เห็นมันแล้วก่อน เรา
เราเรา
หลายคน
บอลพานไปเล่นเกมไปลูก
เข้าใส่ปอกปลาของเอาขนมไปล่อใส่ปอก
อืม นี่ต้นกฐินของบ้านพระราชนะคะนี่ สวย ฝีมือพี่ลี เราเวลาเขาทำอะไรจะช่วยพ่อพ่อทุกทุก ทุกวิถีทางนะคะเหลาดูช่วยแล้วผมช่วยพ่อเจ๊กกับพ่อตึง เราบอกว่าผมช่วยผมช่วยกินน้ำแข็งรอก่อน มาทีเขาเอาเสียกมัดไว้กลางๆได้บัดนี้ตาเจ๊ก ก็อยู่แล้วเอาเสียกมัดกลางรัดตู เออรัดกลางมันเอาเสียกมัดกลาง พี่ลีจะกลับวันนี้นะคะพี่ลี กำลังจะพาน้อง มิ่งกลับบ้านนะคะนี่ เบิ่งใช่เรากินน้ำแข็งค่ะบ่มีหยังกินเรากินน้ำแข็งค่ะนี่
เอา
<laughs> เราก็กินน้ำแข็งเป็นได้อค่ะนี่ บ่ให้หนูกินน้ำหนูกินน้ำแข็งก็ได้ครับเนาะเราเนาะ
ว่าเราเอาขนม
ล่อขนมขนมล่อบ่ไหวผมผมกินน้ำแข็งนี่แหละครับ
ไปไปส่งมิ่งกัน
นี่นะคะคนงานแบกข้าวนะคะ เดี๋ยวมาทีหลังจะค่อยเอาใหม่ ข้าว
นี่เหนียวตังใส่เก้าอี้เนี่ย
ใส่ไปใส่
<laughs>
มันสิลืม
พูดพูดไปใส่ถังเลยคุณแม่เอาตังคุณแม่
นี่นะ อยากกินอดไปกินปีหน้าอย่าอัน
พูดพูดฮะ
บอกพี่ลีปีนี้ไม่ต้องกินปีหน้าค่อยกินถ้าน้ำไม่ท่วม
เออถ้าน้ำไม่ท่วมปีหน้าค่อยกิน แต่เราก็มีนานาโคกอยู่หนึ่งไม่ไม่เยอะแต่พอได้กิน นี่ ข้าวหอมมะลิใหม่นะคะนี่โอ้เหลาเอ้ยเหลา นี่ต้นกฐินบ้านทราชขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณช่องแม่วอนมากๆนะคะ ที่ไหล ต้นกฐินให้
มันมีคนหายไปหาเขาเด้อ มันตะอ้วน
บ้านทราชนะคะนี่
ข่อยก็บอก
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะขอบคุณเอฟซีทุกๆท่านนะคะ
ไม่ข่อยเกินเกินไว้ซื่อๆข่อยเกินเกินไว้แล้วข่อยเออมือ ข่อยให้
ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่านนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
ลุงรุ่นแล้วลองหาให้ เราว่าเป็นของข่อยเราเลยมา
เงินไหลกองทองไหลมานะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ทันได้ปิดนะคะยังไม่ทันได้ปิดจะปิด
ดวงข่อยดวงเนาะของข่อยก็เขาก็มาคือกัน
ถึงสามทุ่มนะคะ
เขาเฮ็ดสร้างไว้เขาว่า โอ้ตายสร้างเขาโอ้ยสร้างเขามัน
เราจะปิดนะคะนี่
อยู่เพื่อนมันเป็นบ่มัน
ปิดยอดกฐินวันนี้นะคะ
เขาเอาไปมัดไว้หาแล้ว
บอกยอดยังไม่ได้นะคะเพราะว่ายังไม่ทันได้ปิดนะคะจะปิดถึงสามทุ่ม
มันแสดงอาการเออ มันฉลาด สร้างข่อยมันเฮ็ดจังได๋ฮู้บ่เขาสิ
พี่ลีก็จะกลับวันนี้นะคะพี่ลี
ถ้าเจ้าของบ่อยู่มันบ่เฮ็ดตามสู้เฮ็ดโลดสู้เฮ็ดหยังเฮ็ดโลดฉันไม่สน
น้องยังไม่ทันได้กลับบ้านนะคะนี่ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวพายเลิศลักษณ์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ